สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีเด้อสุขุสุคน มื้อนี้มีโอกาสออกมาสวน เฮ็ดก็ได้ดอกเดียว อันนี้แหละเฮ็ดเฮ็ดหลายอยู่หาเอาดอกเดียว ปะไว้มันบ่พอสิได้แก่งูดนี่ กำลังเอา กำลังสิเอาอีกมาย่างเลาะ ย่างเลาะพูนมองเห็ดออกอยู่ฝั่งคู่ตัวนั้น บ่ได้ข้ามไปพูนฮ้อน น้ำเบิ่งเอาโลดพี่น้องยามฝนปกติมันจะเต็มหมดแล้วนี่ บ่มี เสียงนกเขาก็ขัน อ่า พากันย่างเลาะโหเลาะสวนคือเก่า ปูนไปทางสระปลาคอพูน ว่าสิย่างไปท่ายอยู่ป่าขึ้นหลายหลาย บ่ให้ท่าย บ่ได้ท่ายมาหาหน้าซะก่อน ปลาคอฟูมื้อนี่ขึ้นเป็นสิบยี่สิบให้เห็นเลย อันข้าวเอาโทรศัพท์ก็เลยบ่ได้ถ่าย ออกมาแล้ว มาถ่ายนะมูนี่แหละคือเก่า คอกควายอันนี้ คอกควาย มาอยู่น้ำหูน้ำโสนก็ล้มลื่นพี่น้อง มันเย็น ต้นไม้หลายมันก็อากาศก็เลยดี เย็นจ้อยๆ เย็นช่วยช่วย บ่มีพัดลมบ่มีอิหยัง โบกควายนอน โอ้ยมายาก็เต็มขาทรง เลาะไปเลาะมาอยู่นี่แหละ กว้างอยู่สวนกะ สวนเกือบห้าสิบไร่ เลาะว่าโถดอกค่ะนี่ มาเลาะแต่อยู่แถวนี้แล้วเบิ่งดิเนี่ยเข้าเขามันบ่มีน้ำน่ะ มีแต่หญ้าอ้อยต้อย นี่เลยกอไผ่ก็ได้ มันข้ามไปดินเขาแล้วบอกให้ตัดอ้อ พุ่นมันยาวหมด ไผ่กิมซุ่ง เอาไปเฮ็ดน้ำไม้ส้มนั่นล่ะ ไม่ได้หาใส่ดอกมาเอานี่ สร้างแหล่งอาหารไว้แล้วมีกินทุกอย่าง กินแบบบ้านๆเฮา ไม่ได้เลิศหรูฟูฟ่องเนาะ หากินหายากไว้วันๆละพี่น้อง เลาะให้เบิ่งนี่สิแล้วบ่มีมองไปอันนี้เบิ่งแน่น้ำปีตะเก้ามันเต็มเริ่มมากๆมันแห้งคักอยู่เด้ ที่ว่าฝนบ่ตกฝนบ่ตกเพราะว่า มัน ตกอ้อมมืดมากมันก็บ่ตกค่ะนี่ ตกมันก็ตกแบบอัน แหลนก่ายซื้อๆมันสูงเนี่ยเห็ดมันก็เลยออกดอกงามนี่ อู้อยู่ข้างคู่มันก็หลายดอกอยู่บ่ได้เก็บเอานึกว่ามันสิบ่มีหมู่ เคยมาถ่ายคลิปถ่ายหยังอยู่อยู่นี่ก็ดี เดี๋ยวสิกลับมือ ไลฟ์สดละ บางอย่างได้สามสิบนาทีสี่สิบนาที คนมาเอาธุระ มีคนมาจะกรีดยางมาสมัคร <laughs> ยังไม่ทันได้ตกลงกันดอก ดูพฤติกรรมก่อน อันนี้คือข้อโง่อันนี้ข้อโง่ข้อควายข้อควายกลางมุ้งให้ กลางคืนมายุ่งหลายจะกี่อยู่ว่าอยู่ดอกมุ้งก็ดี ไก่ มีไก่มีปลา มีผักมีเห็ด หกนาที อ้าวคลิปนี้ก็เท่านี้ละคือค่ะเด้อขอบคุณที่รับชม กับว่ามีหยังพามาเลาะเบิ่งหูเบิ่งสวนไม่ได้ถ่ายทงนาให้เบิ่ง เดี๋ยวสิแวบไปเบิ่งทงนา หญ้าให้ควายอันนี้ ไม่ใช่เราอยู่นาแล้วก็ตัดหญ้าให้ควาย เดี๋ยวพาไปเบิ่งนาข้ามฝั่งนี่แหละ อันนี้เลยนา มีคลองมีน้ำเลยเด้อวันนี้แต่เพื่อนหลาย เดี๋ยวมาต้อง เบิ่งดอกอีถือเป็นดอกบ่ทันได้เป็น ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ